ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับพ้อกับผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินบ่เฮ็ดให้จ่อยนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรนะครับ ก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมนะครับเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่ง แปลงนาโยนนะครับ ที่ว่ามันมีหญ้าขึ้นหลายๆนะครับ หลังจากฉีดพ่น นะครับยาฆ่าหญ้าไปได้ประมาณ8มื้อ9มื้อนะครับมื้อนี้ก็มาติดตามผลนะครับ สำหรับสารที่ใช้ฉีดนะครับ เป็นสารไตรโคเพอร์นะครับ ผสมกับบีทไพรีแบกนะครับ แต่ว่าบ่แนะนำให้ฉีดเข้านาปังนะครับ เพราะว่าเขามันสิบัดนะครับ มันสิเฮ็ดให้เขาก่อแบะนะครับ อันนี้หญ้ามันใหญ่หญ้ามันหลายนะครับ เขาก็อายุเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ก็ทำการฉีดนะครับก็ค่อนข้างที่สิได้ผลอยู่นะครับบ่ว่าสิเป็น หญ้าหนวดปลาดุกนะครับ ผักปอด เทียนนานะครับก็ถือว่าตายดีอยู่นะครับ เพราะว่ามันหญ้าหลายนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่ ผักปอดเทียนนานี่สิยุบเบิดแล้วนะครับ นี่ครับเห็นบ่ กับต้นหนวดปลาดุก หรือว่าพือไข่กบไก่เขียดนี่ครับ เดี๋ยวเราสิมาลกเบิ่ง นี่ คันยังซี่คือมันตายครับ มันเน่า มันเน่านี่ นี่ครับ นี่คือเน่าแล้วครับ เขากระสี ออกเหลืองๆนะครับจักหน่อยนะครับ เพราะว่ายาตัวนี้บ่แนะนำให้ฉีดนาปังนะครับ เป็นฉีดเขานาปีได้อยู่นะครับ สำหรับยาที่สิใช้ฉีดเขานาปังนะครับ หรือว่าเขานาปีพ่อแม่พี่น้องบ่อยากให้เขาบัดเขาจังซี่นะครับ ต้องฆ่าตั้งแต่น้อยๆนะครับ สิเป็นสารนะครับพินอกซูแลมนะครับ หรือว่าสาร ไพริบินซอกแซมจังซี่นะครับ มันสิบ่เฮ็ดให้เขาก่อแบะจังซี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสารที่ค่อนข้างที่สิแฮงนี่ครับพาพี่พาน้องลุยลงไปเบิ่งนี่ครับ อันนี้เป็นหญ้าหนวดปลาดุกตรงนี้ปกติที่ว่าผมพาพี่น้องมาเบิ่งเป็นดงเลยนะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าพี่น้องเปื่อยลงไปแล้วเห็นว่าพูดนี่ครับ หญ้ามันเปื่อยลงไปละเดี๋ยวพาพี่พาน้องย่างสำรวจ ในแปลงนาเลยนะครับ นี่ครับ นี่เห็นบ่หญ้าหนวดปลาดุก หรือว่าผือไข่กบไข่เขียดนะครับ นี่เสร็จแล้วครับนี่ยังสี่ มนารอดนะครับ นี่ครับเบิ้ง กอนี้เบิ้งขีดลกขึ้นมาให้เบิ้งพี่น้อง นี่เห็นว่า มันตายนะครับ มัน ตายไปในโคนนะครับ นี่เห็นว่ามันสิเปื่อยสิพี่น้องเห็นว่าครับ นี่ครับพูดนะ ของนี่แห้งหลายแบบนี้พี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ้ง พูด มองนี่ แห้งเป็นดงมันเลยนะครับ นี่ครับ แห้งเป็นดงเลยนะครับ นี่พี่น้อง ปืด นี่จะคือไข่กบไข่เขียดล้วนๆนะครับ พูดพี่น้อง นี่เห็นว่า เดี๋ยวสิลกให้เบิ้งพี่น้อง นี่ นี่ คือมันตายแล้วครับ นี่ครับเห็นว่าพี่น้อง อันนี้มันเปื่อยนะครับ เปื่อยหักนี่ สีดไปพุ่นมองได้แดงๆหันคือหญ้าทั้งนั้นนะครับ มองได้ที่เขียวๆอยู่ก็คือเขานะครับ แต่ว่าผมแนะนำให้พี่น้องนะครับใส่กับ นาปังนะครับ เพราะว่าเขามันสิฟื้นโตซ่านะครับ แนะนำให้ใส่แต่กับ นาปีนะครับสำหรับสาร ไตโคเพอร์นะครับ ผสมกับบีทไพริแบกนะครับนี่ครับ นี่ครับ ออกมาก็จะเป็น จักซี่นะครับเห็นบ่ ต้นเขียวๆนี่คือเขานะครับ อันเหลืองๆอยู่หันก็คือหญ้านะครับ บ่น่าสีฟื้นได้แล้วนะครับ นี่ นี่ครับหญ้า เบิ้งนะครับ อันนี้สารที่เขาใส่ก็เป็นสารบิดไพริแบกนะครับ พี่น้องเสี่ยวมาฉีดกะ อัตราการใช้ พยายามอ่านดีๆนะครับ อยู่ข้างสลากขวดนะครับ พี่น้อง นะครับ นี่ เห็นไหมครับ สำหรับสารที่ใส่ฉีด เขา ที่ว่ามันเอาดีกว่านี้นะครับก็สิเป็นสารพวก ไพริบินซอกแซมนะครับกับพีนอกโซเลมนะครับ ที่ผมใส่ฉีดนะครับ หลังโยนเขาหรือว่า ว่านเขาได้ประมาณ จากคันฉีดขากับประมาณจาก7 มื้อนะครับ7 มื้อหรือ5 มื้อก็ได้นะครับสำหรับน้ำว่านน้ำต้มนี่ก็ผสมเพทีลาคอนะครับ สามารถฉีดได้เลยหลังจากว่านมือหนึ่งมือที่สองมือที่สามนะครับ ฉีดได้เลยนะครับสำหรับสาร อีกสารต้นเพราะว่าสารตัวนั้นสีเฮ็ดปฏิกิริยากับเขาหน่อยที่สุดนะครับ คันว่า บ่เป็น บ่เกิดอิหยังกับเขากะสิว่าผมตัวนะครับ เพราะว่ามันเป็นยาฆ่าหญ้านะครับ ตัวนั้นมันสีราคาค่อนข้างแพงนะครับบ่คือ พวกบิดไพริแบกกับไตโคเพอร์กับอันนี้นะครับ อันนี้ราคาบ่ค่อยแพงนะครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง พุ่น อันนี้ข้าวก็กอแบะเนี่ยจักหน่อย แต่ว่ามันก็ฟื้นนะครับ สำหรับข้าวนาปีนะครับ แต่ว่าบ่แนะนำให้เอามาฉีดข้าวนาปังนะครับ ข้าวนาปังมันอยากฟื้นยากนะครับ นี่ข้าวนาปีนะครับ เห็นบ่ หนวดปลาดุกเห็นบ่พี่น้อง ดึงขึ้นมานี่ นี่คือตายนะครับ แล้วอีกสารอีกตัวหนึ่งก็เป็น MCPA นะครับ ก็ใส่ได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นยี่ห้อบาสาการนะครับ ตัวนั้นบ่เฮ็ดให้ข้าวบัด ข้าวเหลืองนะครับ สามารถจี้ได้ซ้ำได้นะครับ อีกยี่ห้อนั้นนะครับ สามารถฉีดเก็บหนวดปลาดุกนะครับ ผักปอดเทียนนาได้นะครับ แต่ว่าราคาก็ค่อนข้างที่สิแพงจักหน่อยนะครับ ลิตรหนึ่งก็ประมาณ 600-700 บาทนะครับ บาซาการนะครับ คันพ่อแม่พี่น้องสิซื้อนะครับ ยี่ห้อบาซาการนะครับ เอามาฉีดเก็บซุมหนวดปลาดุก 1 ขวดก็สิฉีดได้ประมาณ 4-5 ไร่นะครับ 1 ลิตรนะครับ นี่พี่น้อง พุ้นนะ แต่ว่าอย่าให้หญ้าใหญ่ปานนี้นะครับ กำจัดยากนะครับ คันหญ้าใหญ่ปานนี้นะครับ ให้หญ้าขึ้นมาจากใบสองใบอย่างนี้นะครับ ฉีดเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นำสาระดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ บัดนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ เป็นบ้านครับ แดงๆ นี่คือหญ้านะครับ อันนั้นเป็นกกทรายนะครับ ตายไปแล้วนะครับ นี่ครับ หม่องเขียวๆ นี่ก็คือข้าวนะครับ นี่ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สิไปเฮ็ดเวียกต่อนะครับ สิไปสีข้าวต่อแล้วนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็กราบสวัสดีครับ